ทุกวันนี้เทคโนโลยีก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วนะคะ และการรับชมผ่านหน้าจอโทรทัศน์นั้นก็ไม่ใช่ช่องทางเดียวที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารต่างๆ ค่ะ อย่างการดูรายการย้อนหลังหรือว่าติดตามข้อมูลต่างๆของ Thai PBS ก็มีช่องทางในการรับผ่านอุปกรณ์พกพาอย่างสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ต ซึ่งตอนนี้ Thai PBS ได้เปิดให้บริการแล้วค่ะ ที่ผ่านมา Thai PBS ได้ทดลองเปิดให้ใช้บริการรับชมย้อนหลัง และรับข้อมูลข่าวสารผ่านแอปพลิเคชันของ Thai PBS บนอุปกรณ์สมาร์ทโฟน และก็ได้มีผู้ชมแสดงความคิดเห็นจากการใช้แอปพลิเคชันของ Thai PBS ว่า คุณภาพเสียงของวิดีโอ และคุณภาพสัญญาณภาพยังไม่ค่อยชัดเท่าที่ควร รวมถึงได้เสนอแนะในการเพิ่มรายการสารคดีและซีรีส์ต่างประเทศ ในการรับชมย้อนหลังบนแอปพลิเคชัน Thai PBS ค่ะ และตอนนี้การพัฒนาแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการต่างๆ นั้นได้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ คุณกนกพรประสิทธิ์ผลผู้จัดการฝ่ายสื่อดิจิทัลของ Thai PBS จะมาให้คำแนะนำกับคุณผู้ชมถึงช่องทางในการเลือกรับบริการผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ของ Thai PBS ค่ะ
จากที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาถึงความคืบหน้าของการติดตาม Thai PBS บนอุปกรณ์สื่อใหม่นะคะ ตอนนี้ก็ความคืบหน้าสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Thai PBS บนอุปกรณ์พกพาได้แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้มี 2 ระบบปฏิบัติการก็คือ iOS และ Android ค่ะสำหรับวิธีการดาวน์โหลด Thai PBS Application on Mobile นะคะ ใครที่ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS สามารถเข้าไปได้ที่ App Store นะคะ ใส่ช่องคำค้นว่า Thai PBS แล้วก็ดาวน์โหลดใช้กดที่ปุ่ม Install นะคะ ก็จะได้แอปพลิเคชัน ถ้าเป็นอุปกรณ์พกพา iPod Touch หรือว่า iPhone ไอคอนก็จะเป็นรูปสีส้ม ส่วนถ้าเป็นแท็บเล็ตหรือ iPad ไอคอนที่แสดงก็จะเป็นไอคอนสีเทา ส่วนระบบปฏิบัติการ Android นะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไป install ได้จากไอคอน Play Store ใส่คำค้นว่า Thai PBS เช่นเดียวกันนะคะ รองรับทั้ง Android Phone แล้วก็ Android Tablet ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไปแล้วนะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาเข้ามาถึงคุณภาพภาพในการชมสดที่ไม่คมชัดนะคะ ต้องขอเรียนอย่างนี้ค่ะว่าบนอุปกรณ์พกพาในเมนูของการชมสดเนี่ยจะมีความเร็วของอินเทอร์เน็ตให้คุณผู้ชมเลือกนะคะ เป็น low high medium นั่นหมายถึงว่าหากการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตคุณผู้ชมตอนนั้นเป็นระดับไหน ถ้าเลือกได้เหมาะสมนะคะ การรับชมสดในช่อง Thai PBS ก็จะไม่สะดุด และอีกหนึ่งคำถามสำหรับคลิปย้อนหลังหรือว่าการชมย้อนหลังซีรีส์ต่างประเทศในอุปกรณ์พกพาเหล่านี้นะคะ ต้องขอเรียนว่ารายการต่างประเทศของ Thai PBS ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูน ซีรีส์หรือว่าสารคดี เป็นรายการที่ติดลิขสิทธิ์ ซึ่งเราจะนำออกอากาศทางหน้าจอ Thai PBS เท่านั้น ดังนั้นทีมงานจึงไม่สามารถที่จะนำคลิปมาให้คุณผู้ชมได้ชมย้อนหลังบนอุปกรณ์พกพาเหล่านี้ได้ค่ะ